ครอบครัว ความสัมพันธ์ดิจิทัล เพราะว่าโลกนี้นั้นหมุนไป เด็กๆก็โตขึ้น เทคโนโลยีเองก็ก้าวหน้าไปเช่นกัน เมื่อใช้เวลากับมันมากไป ความเข้าใจก็อาจจะห่างออกไปด้วย สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อมั่นและสร้างได้ก็คือ สายสัมพันธ์ครับ เพราะว่าเมื่อฐานกายแข็งแรง ฐานใจสมบูรณ์ และฐานความผูกพันนั้นแนบแน่น ครอบครัวก็จะกลับมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของเราทุกคน ที่แม้ว่าเวลาจะหมุนไป โลกดิจิทัลจะรุดหน้า แต่คำว่าครอบครัวนั้นจะเป็นสถานที่ที่หัวใจของคนหนึ่งคนนั้น ถูกเติมเต็มไปได้ทั้งชีวิต และเราเองก็ได้ใช้เวลาณตอนนี้ สร้างพื้นที่ของครอบครัว เข้าใจดิจิทัล และเสริมฐานความรักให้มั่นคงด้วยกันแล้วหรือยัง มาสร้างความสัมพันธ์ครอบครัวดิจิทัล ไปกันกับพวกเราครับ